สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิริอภิมงคลวงศรีษาอยู่ป ห้าทับห้าวันนี้ผมจะมาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสองครับ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่เอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ด ห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สิบสิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งเอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเอ็ดสิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขอบคุณครับ